คุณผู้ชมครับทำเอาแฟนคลับอดเป็นห่วงไม่ได้นะครับและก็ร่วมกันส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวสำหรับหมอลำสาวลูกครึ่งญี่ปุ่นอย่างยูกิเพ็ญผกาหรือยูกิไหทองคำหลังเข้าแอดมิดโรงพยาบาลที่จังหวัดอุดรธานีซึ่งเจ้าตัวนะครับก็รอลุ้นผลตรวจเลือดหลังสงสัยว่าจะป่วยเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองหรือโรคพุ่มพวงโดยยูกินะครับได้มีการโพสต์ภาพครับขณะเธอสวมแมสและก็เช็คอินที่โรงพยาบาลพร้อมเขียนข้อความว่าตอนนี้คุณหมอให้นอนโรงพยาบาลก่อนนะคะไม่รู้ออกวันไหนและรอเช็คผลเลือดเพิ่มเพราะสงสัยว่าจะเป็นแพ้ภูมิตัวเองหรือโรคพุ่มพวงค่ะซึ่งก็มีแฟนเพลงนะครับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจส่งความห่วงใยให้กับยูกิอย่างล้นหลามพร้อมกับอวยพรให้เธอหายป่วยไวๆโดยก่อนหน้านี้ครับยูกิเองได้ออกมาเปิดเผยว่าเธอนั้นเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็มีอาการแพนิคมาตลอด2ปีและเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเข้าแอดมิดจากอาการอ่อนเพลียเวียนหัวคลื่นไส้หมอตรวจพบเกิดจากติดเชื้อในลำไส้สำหรับโรค SLE หรือว่าโรคพุ่มพวงครับคุณผู้ชมเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันซึ่งมีการต่อต้านเนื้อเยื่อและเซลล์ในระบบอวัยวะต่างๆของตนเองซึ่งพบได้ในเพศหญิงมากกว่าเพศชายพบบ่อยในช่วงวัยเจริญพันธุ์ 20-50 ปียังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดซึ่งคาดว่าเกิดจากปัจจัยทางกรรมพันธุ์ร่วมกับการกระตุ้นจากสิ่งแวดล้อมเช่นแสงแดดยาการติดเชื้อส่วนอาการของโรค SLE นะครับก็มีหลากหลายระดับความรุนแรงเลยซึ่งก็จะพบผื่นผิวหนังแพ้แสงแดดมีแผลในปากแล้วก็ผมร่วงปวดข้อบวมแดงปัสสาวะเป็นฟองหรือมีเลือดปนความดันโลหิตสูงขาบวมหนังตาบวมหลังตื่นนอนนะครับแล้วก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นปัสสาวะออกน้อยลงไตทำงานลดลงพบภาวะผิดปกติทางสมองเช่นการเห็นภาพหลอนสับสนชักเม็ดเลือดขาวต่ำครับมีภาวะซีดเกล็ดเลือดต่ำเยื่อหุ้มปอดหรือเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบความดันในเส้นเลือดในปอดสูงส่วนการดูแลตัวเองนะครับหากป่วยเป็นโรค SLE ก็ควรหลีกเลี่ยงแสงแดดพักผ่อนให้เพียงพอทำจิตใจให้ผ่อนคลายไม่เครียดยากดภูมิคุ้มกันก็เป็นส่วนสำคัญในการควบคุมไม่ให้โรคมันกำเริบผู้ป่วยควรรับประทานอย่างสม่ำเสมอไม่ควรหยุดยาลดยาหรือซื้อยารับประทานเองเนื่องจากการรับประทานยากดภูมิอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อจึงควรล้างมือเป็นประจำสวมใส่หน้ากากในที่แออัดรับประทานอาหารปรุงสุกสะอาดพบแพทย์สม่ำเสมอส่วนโรค SLE นะครับเป็นโรคที่ยังไม่พบวิธีการรักษาให้หายขาดครับแต่การปฏิบัติตัวที่ดีของผู้ป่วยและการให้ความร่วมมือกับแพทย์ผู้รักษาก็จะสามารถควบคุมไม่ให้โรคกำเริบและใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขครับ